สวัสดีชาวโลก
ตัวอากาศสองสามร้อยคือวิ่งกดแตะทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวจะไล่ไปที อ๋อนึก
ใบเหลียงผัดไข่
นึกว่าส้มตำอีกแล้ว
เออ
เนี่ยต้องไปตัดเสียงผมออกไว้
มันไม่ชัวร์
ไม่ ถ้าไม่หยาบเราไม่ตัด
อ๋อเนี่ยต้องไปตัดเสียงผมออกจากคลิป
ไม่ไม่เคยตัดเลยไม่เคยเข้าไปดูอะดิ
เออ เป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อนยังกดไลค์หน่อยเดี๋ยว
เป็นเพื่อนไม่ได้เราเป็นเพื่อนไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันไม่ได้
กลัวใช่ไหม
ไอ้เหี้ยงั้นก็เป็นศัตรูอะมึง
เออเออเออ
ขอไปล้างรอบแป๊บ
มันชอบโดนด่า คุยกันมาดีๆไม่ได้พวกเนี้ย
อืม
อันนี้เป็นใบเหนียงนะครับอร่อย
ใบเหลียง แค่พูดก็ผิดแล้ว
แค่พูดแค่พูดมึงก็แก่เกินแล้ว
โอ้ย
ไม่เอาไปละเนี่ยมันคนละไอ้นี่กันมันแยกมันแยกออกแล้ว
วันนี้เราจะใช้สองกรัมนะ เราจะเด็ดใบออกจากก้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปหั่น
ใบเหนียงใบเหลียง
ใครจะฉีกหรือหั่นก็ได้นะ ได้หมดเลยเนาะ ใบเหลียง
มึงจะเอา มึงจะเอาเหนียงไงมึงพูดมา
ใบเหนียง
เอาเอาเหนียงไหน
ใบเหนียง
สดมาก
เขาใช้ได้หมดเลยเหรอ
เอาแต่ใบเฉยๆก้านไม่เอา
นี่แหละเขาใช้ได้หมดเลย
อืมใช่ ถ้ามันดูแล้วมันไม่แก่ ถ้าแก่ก็เอาทิ้งไป
มันแก่ไหม
ไม่ไม่
ไม่เป็นอ่ะอันเนี้ยดูไม่เป็น กินยังไม่รู้จะกินเลย
อร่อยจริงๆนะ เวลากินมันออก มันจะออกมันๆอ่ะ
เหรอ
อืม
ไม่รู้ทำไม่เป็น
ชอบแต่ก่อนไม่เคยกินหรอก หลังๆมาลองซื้อมาทำเอออร่อย
เออ
เมนูนี้เวลาอยู่ในเมนูอาหารใต้นะ จานหนึ่งไม่ใช่ถูก แพงอยู่
อืมเคยเห็นที่น้าอ้อยเอามาทำให้กิน
ใช่
ที่น้าอ้อยมาผัดกับไข่
อ่าไม่ได้
ที่ตอนที่ว่าที่เจ๊ว่าอยากกินแล้วน้าอ้อย
อืม ใช่ใช่
ผักมาราธอนห้าวันห้าคืนติด
อ่อนๆเลยเนาะอืม
หยอดน้ำเกลือไว้
เกินอ่ะ
แล้วก็จะหั่นเนาะหั่นไม่เล็กมากอืม
เรื่องการซอยที่บ้านนี้ก็ซอยเป็นนะครับ ซอยเก่งด้วย
ถนัดด้านซอยใช่ไหม อันนี้หั่นไม่ใช่ซอย
ซอย
อันนี้หั่น
ซอยถึงเที่ยงคืนนะคะกับข้าวทำตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
บ้านนี้กินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
กินเก่งซอยเก่ง
ซอย
ถ้าไม่ติดเคอร์ฟิวแล้วผมกินยี่สิบสี่เลยครับบ้านนี้ทำอร่อย
ถึงเช้าเลยอ่ะ ไม่กลับบ้านกลับช่อง
เออ ผัดมาก็ยุบเนาะไม่ได้เยอะ
อืม
อืมกำลังดีอะสองกรัม
ที่บอกให้ตรวจอ่ะไม่ได้
แต่ถ้าสองคนอะกรัมเดียวโอเค
ไปไหนมาเขาเออเรา
เราก็จะใช้วิธีการหั่นนะ เพราะเราขี้เกียจมามาฉีกเนาะ
เรารู้ทำลายตัวเราเอง
แต่ที่เคยไปกินอะก็คือ จะเห็นเขาฉีกซะส่วนมากนะ
อยากก่อน
ใส่น้ำมันลงไป
ใครก็ได้ว่างเดินเข้าไปเปิดไฟให้หน่อย
ใส่กระเทียมลงไปเลย
ในบ้านในบ้านเจมส์
เออ อืมดูสว่างขึ้นคาตาเลย
ล้างมันซ้าย
วันนี้ใช้ไข่สี่ใบนะ ชอบไข่เยอะๆนะ สี่ใบก็กำลังดีนะสำหรับสองกรัมเนาะ
กูอะได้หมดมึงอะทำไหวเปล่า จำแล้วไอ้ขาวแดง ได้ ได้แต่มึงอะทนไหวเปล่า กูปัด ไม่เสร็จรูปแรกก็ว่าก็พี่โอไม่ไหวแล้วเอาแค่นี้กู
เป็นอาหารที่ง่ายมากนะใครๆก็ทำได้นะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนรู้จักใบเหลียงนะหลังๆมานี่แบบ เมนูนี้ดังนะใครๆก็ชอบ
ไม่เป็นไรกลับมารอบสองยังทนได้
แอร์ที่ลงใหญ่สุด
ใส่เลยได้ไหม
เออแล้วต้องจะ
เอาเถอะพอแล้วพอแล้ว
ใส่ไปเลย
แล้วกูก็มานั่งคิด
ดูดีเชียวค่ะ โอ้ อาหารอะไรที่ผัดไข่เนี่ยทำง่ายนะ เป็นอาหารที่โคตรง่ายเลย
ใส่ฮอต
ปรุงรสตามชอบเลยนะอืม แต่ว่าเราจะออกเราจะปรุงให้มันออกแบบว่าเค็มๆหวานๆ กลมๆกลมๆปรุงรสแบบเค็มๆหวานๆกลมกล่อมเนาะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงเลยนะ หอม ผัดแบบออกแห้งๆ
น้ำพยายามใส่เยอะๆนะ
ผัดไม่ได้จ้า
ใส่น้ำนะคะ
น้ำตาลนิดหน่อย <laughs> เออเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะใส่พริกลงไปใช่ไหม
ไม่ต้องใส่แล้ว
เอาไหม
ต้องก็ได้แล้ว
ไม่ต้องก็ได้เออแต่ถ้าใส่พริกด้วยก็ดีนะเหมือนเพิ่มรสชาติลงไปอะไรเงี้ย แต่จริงๆเขาไม่ได้ใส่นะ <laughs> เราแค่อยากจะใส่
เติมน้ำหน่อย
ไม่เติมผัดแห้ง
เปล่าว่ามันใส่ขึ้นมาให้รสไม่มันเค็ม
ๆอืม เอาเลย น่าจะอร่อยแล้ว รสไม่ต้องจัดมาก อืมใช้ได้ โอเค พร้อมเสิร์ฟใส่จาน
วิ่งออกฝั่งตอเลย ตอ ซ้ายทาง เออ เข้าไป รวดไปไปก่อนเลย บ้านมีอะไรไปก่อนรอไปรับอย่างเดียว
เสร็จแล้วใบเหลียงผัดไข่พร้อมเสิร์ฟเลย เมนูอันแสนอร่อยดู น่ากินไหม ไม่แพงด้วยนะใบเหลียงกรัมละยี่สิบบาทเองเนาะ ไปหาทำกันดูได้นะเพื่อนๆ ไม่ยากเลย ถ้าชาวโลกถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ้ด้วย สวัสดีชาวโลก